เนี่ยค่ะก็จะมีครุฑ ครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เนี่ยสองเหรียญเนี่ยร้อยหนึ่งแบบนี้ค่ะคู่นี้หนึ่งร้อยบาทยี่สิบกับแปดสิบนะคะสองเหรียญคือหนึ่งร้อยบาท สองเหรียญนี้หน้าเหรียญก็คือสิบเอ็ดบาท สิบเอ็ดบาทขายได้หนึ่งร้อยบาท ครุฑ เก้าเหลี่ยมรับซื้อสามสิบบาทครุฑตรงรับซื้อยี่สิบบาทครุฑเฉียงรับซื้อ สิบบาท ค่ะครุฑรับซื้อทุกครุฑรับซื้อไม่อั้นนะคะครุฑ ก็จะประมาณนี้ ค่ะนี่ไงครุฑ ครุฑสิบบาทสองสี ครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท สิบบาทสองสีหมายถึงหมายถึงเนี่ยค่ะสองสีคือข้างนอกเขาเป็นสีหนึ่งข้างในเขาก็เป็นอีกสีหนึ่งเป็นสีทองกับสีขาวเราจะเรียกกันว่าครุฑสิบบาทสองสีเราจะเรียกว่าเหรียญสิบบาทสองสีเหรียญที่ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะมีขอบนอกสีขาวไส้ในสีสีทองแบบนี้เราจะเรียกสรรพนามของเขาว่าเหรียญสองสี ค่ะเหรียญสองสีเหรียญหมุนเวียนก็เป็นสองสีนะคะที่มีไส้แบบนี้เหรียญหมุนเวียนสตังทอนแล้วก็เหรียญที่ระลึกต่างๆหกสิบเอ็ดวาระก็จะเป็นสองสีค่ะสิบบาท สิบบาทสองสี ที่ระลึกวาระครุฑหรือธนาคารไทยแห่งแรก ราคารับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทเหรียญสิบบาทสองสีรับซื้อเฉพาะเอเปกกับครุฑเท่านั้นวาระอื่นๆไม่รับเลยนะคะบอกเลยเน้นเลยว่าไม่รับเลยรับเฉพาะครุฑกับเอเปกเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครถามว่าสิบบาทสองสีรับอะไรบ้างป้าจะบอกเลยว่าไม่รับเพราะว่าถ้าไปแจงเข้าจะเยอะแล้วคนก็จะถามอีกว่าอันนั้นล่ะรับไหมอันนี้ล่ะรับไหมถ้าบอกว่ารับเป็นบางวาระใช่ไหมคะ เขาก็จะต้องถามอยู่นั่นแหละอันนี้รับไหมอันนั้นต้องหกสิบเอ็ดวาระถามตอบกันไม่ไหวแน่ป้านาก็เลยบอก รวมไปเลยนะคะฟันธงโชว่าไม่รับ คุณจะถามอะไรมายังไงข้อมูลคำตอบก็คือไม่รับไม่รับไม่รับอย่างเดียวนะคะสิบบาทสิบบาทสองสีที่ระลึกทุกวาระไม่รับซื้อค่ะ อันนี้ป้านาก็มาแยกบอกว่ารับครุฑนะคะรับเหรียญที่ระลึกครุฑเท่านั้นวาระอื่นไม่รับเห็นไหมคะ แล้วก็ครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อสามสิบบาท ครุฑตรงรับซื้อยี่สิบบาทครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อแปดสิบบาทครุฑหนึ่งบาทครุฑบาทหนึ่งเจ็ดอ่ะรับซื้อ ยี่สิบบาท เหรียญเนี่ยค่ะ เขาจะมีเขาจะมีพระเศียรตรงเพราะเหรียญปกติเป็นเหรียญที่ระลึกเขาจะขึ้นขึ้นตามกันใช่ไหมแต่เหรียญครุฑเนี่ยเขาจะเป็นเหรียญ เหรียญเหรียญหมุนเวียนเหรียญหมุนเวียนหัวกลับก้อยก็ต้องลงสลับกันเนี่ยค่ะแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นหัวขึ้นก้อยขึ้นจะมีราคาค่ะผิดปกตินะครับผิดพลาดจากการผลิต ค่ะ